คิวรถสองแถวสายอุบลตระการครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาทุกท่านมาเบิ่งว่า คิวรถสองแถวจอดอยู่ไสเนาะคิวอยู่ไสซุมื้อนี้ เห็น คิวรถน้อยรถสองแถวนี่ เพิ่นย้ายดูเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งว่าเพิ่นจอดอยู่ไส ถามไถ่เพิ่นว่ารถ เดินทางตระการนี่มีจักคันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับผม พี่ เดินรถสายอุบลตระการเนาะครับเนาะ
ครับผม
รถสองแถว ตอนนี้มีรถจักคันครับพี่
ปล่อยมีอยู่ประมาณ27 28 30แตะก่อนมันแล่นบ่ค่อยได้เหมือนคนบ่ค่อยมี
27 ครับครับครับรถส่วนตัวหลายเนาะพี่เนาะ
ครับ
รถส่วนตัวหลายเหลืออยู่20กว่าคัน
แม่น
20กว่าคันนี่ระยะห่างจักนาทีครับ
ระยะห่างว่าธรรมดาทุก20นาทีออก
ทุก20นาทีออกเนาะพี่เนาะครับผมโอเคครับ ห่าง20นาที เส้นตะการเส้นอุบลตะการ
ครับ
ครับ ตอนนี้เพิ่นย้ายมาอยู่
อยู่วัดแจ้ง
วัดแจ้งครับวัดแจ้งครับวัดแจ้งแต่ก่อน
อยู่ตะวันออกหน้าท่อ
ครับ
ที่ตะวันออกหน้าท่อ
ที่แรกๆอยู่ตลาดหาเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ตลาดหาแล้วก็มาอยู่ไอ้ตรง กกตาลคูเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
บ้านพญาจาจุลพงศ์ครับผม
ใหญ่หลายหม่อง
ครับใหญ่หลายหมองตุกกกตาลคูแล้ว แล้วก็ไป หลังไร่ข้างไร่ท่องทางตะวันออกเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ผมเคยไปส่งของอยู่
ครับ
ไปส่งของอยู่ตอนนะครับผม ครับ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 กะซุมื้อนี่กะรถส่วนตัวหลายครับผม
แม่นครับ
รถส่วนตัวหลายสำหรับผลกระทบผู้ประกอบการกะค่อนข้างสูงเนาะพี่เนาะ ครับผมครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขออนุญาตถ่ายรอบๆรถได้พี่นะ พอดีมีโอกาสได้สัมผัสโซเฟอร์พี่น้องเนาะ พี่น้องก็ฮู้แล้วว่าตอนนี้คือ เป็นใหญ่มาอยู่วัดแจ้งครับนี่ครับมุมทางนี้ครับมุมทางด้านทิศตะวันออกครับประตูโค้งฝั่งตะวันออกเนาะพี่น้องเนาะ รถสองแถวหน่อยครับสองแถว อุบลตระการครับผม นี่ครับรถแดงนะครับผม จอดอยู่ห่มนี่แหละครับผมพี่น้องลมลื่นเลยครับ รถเพิ่นก็ออก ห่างระยะห่างกันก็20นาทีคือกันเนาะครับเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศทั่วไปครับในบริเวณวัดแจ้งครับผม ร่มรื่นครับต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นไม้ใหญ่ครับมีห่ม มีเงาเนาะพี่น้องเนาะในโซนนี้ครับผมนี่ครับผมบรรยากาศทั่วไปของวัดแจ้งครับผมคิวรถตะการพืชผลครับผมคิวรถบัสเอ้ยคิวรถด้วย สองแถวครับสองแถวน้อยครับผม รถสองแถวน้อยครับ ส่วนรถบัสเพิ่นก็อยู่ขนส่งเนาะอยู่บขสครับผม ครับนี่แหละครับผม ครับ กว้างขวางครับในบริเวณวัดแจ้งครับผม เนาะครับ มีร่มมีเงาครับ ร่มรื่นครับผม ช่วงวันพุธเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีตลาดนัด ตลาดนัดวันพุธครับ วัดแจ้งเพิ่นก็ ออกไปจอดทางด้านพุ้นละหน้าถนนทางฝั่งตะเวนตกเนาะพี่น้องเนาะ ตะเวนตกของวัดครับผม เฉพาะวันพุธเนาะ ส่วนบางท่านที่ถามมาว่าถ้ามีงาน ขาวดำเด้ขาวดำบ่มีปัญหาครับเพราะว่าวัดแจ้งมันกว้างครับ บริเวณวัดแจ้งกว้างครับผม คือมื้อนี้แอดมาถ่ายนี่ก็เพิ่นมีงานอยู่ครับผม บ่มีปัญหาครับมื้อนี้วัน เสาร์เนาะครับเนาะแอดมาถ่ายนี่เป็นมื้อวันเสาร์ครับ ในวัดแจ้งนี่ก็จะมี ตลาดนัด ไม้ดอกไม้ประดับครับที่แอดถ่ายไปซูมไปให้ไกลๆให้เห็นแล้วพี่น้อง นี่คือประตูด้านทิศตะวันออกเนาะครับเนาะ ครับ ร่มรื่นร่มเย็นครับผมในวัดแจ้งนี่ สถานที่กว้างขวางครับ ครับคิวรถ